สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องต้น
สวัสดีครับ
น้องต้นแนะนำตัวเองก่อนวันนี้
ผมนะครับเป็นลูกศิษย์อาจารย์ลำแพนครับเรียนจบเกษตรศาสตร์
ค่ะ
จากม.เจ้าคุณทหารลาดกระบังหลักสูตร
เกษตรศาสตร์ <laughs> ไม่เป็นไร
ก็คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์ลำแพนอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็พาอาจารย์มาลงพื้นที่จริง ครับแล้วก็สำรวจเกี่ยวกับพวกอาการของโรคแล้วก็ พวกการตอบสนองของพืชในอาการต่างๆระยะต่างๆ
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ลำแพนเล่าเรื่องประทับใจที่ต้นเข้าไป present กันตอนที่เขาจะหลักสูตรตอนเขาจบก็ present เรื่องอะไรนะ
ก็ต้นเขาก็อาจารย์ครับผมจะเล่าเรื่องอะไรดีครับวิชาสัมมนาเขาว่างี้ปี 4ต้องสัมมนาก่อนจบเนาะ ก็เลยว่าอ้าวต้นแล้วที่บ้านทำอะไรบ้านก็ทำสวนทุเรียนใช่ไหมฮะก็เลยว่าเอ้า งั้นก็พูดเรื่องที่เรารู้เรื่องสิเรื่องที่ใกล้ตัวเราอะเรารู้เรื่องที่สุดต้นเขาก็บอกว่า เดี๋ยวผมพูดเรื่องโรครากเน่าโคนต้นเน่าเนาะที่จากไฟท็อปนะคะ แล้วกันเขาก็ไปเขามีเวลาเตรียมตัวน้อยมากพี่ยามเราก็กังวลเนาะ แล้วเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมคะเราก็จะกังวลแล้ว
เป็นเด็กปั้นใช่ไหม
ก็เป็นเด็กปั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาสัมมนาเนี่ยเด็กปั้นแต่ละคนมันจะถูกเพ่งเล็งไงเด็กปั้นอาจารย์คนนี้คนนี้จะเป็นไงบางคนเขาก็จะมีการซ้อมกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมและลูกศิษย์เราก็แบบไม่หาอาจารย์สักทีอ่ะอาจารย์ก็ตื่นเต้นเนาะใกล้วันสัมมนาแล้วอ่ะ
แอบบอกได้ไหมครับ
ได้
สัมมนาผมใช้เวลาทำประมาณอาทิตย์หนึ่ง
นั่นเห็นไหมฮะ <laughs> คนอื่นเขาก็ซ้อมเป็นครั้งที่1 2 3แล้วใช่ไหมก็แนะนำว่าเอาเรื่องที่เรารู้เรื่องที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ลึกมากหรือ paper หา paper ที่มันเป็นภาษาอังกฤษอะไรหรอกแต่ว่าเอาเรื่องที่เรารู้เรื่องแล้วก็พอถ้าเรารู้เรื่องเนาะเวลาเรานำเสนอเราก็จะมั่นใจ ในข้อมูลต้นก็เลยเลือก โรครากเน่าโคนต้นเน่า แล้วเขาก็เตรียมตัวแป๊บเดียวเขาบอกอาจารย์ผมทำสไลด์เรียบร้อยแล้วเขาว่าอย่างนี้นะตรวจกันแค่ครั้งเดียว ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมให้กันฟังนะแค่มาอาจารย์ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะจบที่เหลือก็คุณก็ขึ้นเวทีเลย แล้วเขาก็พูดท้ายๆเลยเนาะ <laughs> สุดท้ายเลย สุดท้ายเลย แล้วเขาก็นำเสนอได้ดีมาก อาจารย์ทุกท่านก็แบบ อึ้งนะตะลึงอะตะลึงกับ วิธีการนำเสนอเพราะก็ไม่ต้องใช้สคริปต์เนอะไหมฮะก็พูดด้วยความมั่นใจและตอบคำถามก็ตอบคำถามได้ไงก็หลังจากสัมมนาเสร็จอาจารย์เขาก็มาคุยกันว่า เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะ ต้นนำเสนอได้ดีมากอะไรเงี้ย
เพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในแปลงจริงเลย เดี๋ยว อันนี้เล่าก่อนต้น ถ้าเกิด มีคนมาปรึกษาต้นว่าทุเรียนเขาเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ย ต้นต้องการข้อมูลอะไรในการเอาไปเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อน
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้จากการจัดการก่อนครับผมเพราะว่าการจัดการเนี่ยเนื่องด้วยเจ้าของสวนอาจจะมี การหักโหม การหักโหมเอาผลผลิตเยอะ มันก็ทำส่งผลให้ต้นโทรมได้มากทีนี้พอเวลาต้นโทรมปั๊บมันก็จะมีโรคแทรกซ้อนได้ค่อนข้างเยอะ อาจจะมาไม่แข็งแรง เราก็ต้องไปดูว่ากระบวนการผลิตหรือกระบวนการดูแลเขาอาจจะมีการใช้ฮอร์โมน หรือใช้น้ำตาลทางด่วน หรืออาหารเสริมที่แบบค่อนข้างมาก มากเกินปกติ เกินความจำเป็นของพืชจนเป็นสาเหตุ หรือว่าเป็นอาหารหล่อเลี้ยงของพวกสาเหตุโรคพืชครับผม
อาจารย์ลำแพนครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้หน่อยอาจารย์คิดว่าดูประเมินสภาพเนี่ยอาจารย์เบื้องต้นอาจารย์มองว่า ต้นทุเรียนเนี่ยทำไมมันถึงตอบสนองอย่างนี้อาจารย์
เราจะเห็นว่ามันแตกใบอ่อน เยอะเลยเนาะช่วงนี้เนาะแล้วใบเก่ามันเนี่ยคือดูจากต้นพี่ยาม สุขภาพต้นมันไม่ค่อยดีคือจริงๆมันเป็นประมาณซีกหนึ่งฝั่งนี้ ฝั่งโน้นก็ใบก็จะโอเคกว่าฝั่งนี้ แล้วพี่ยามจะเห็นแผลใช่ไหมคะนี่เกิดโรคก็มีการดูแลรักษาฟื้นฟูสภาพไปสักระยะหนึ่งแล้วนี้ถ้ามันตอบสนองน่ะมันก็อาจจะมีการแตกใบอ่อนมาเพื่อสร้างโรงครัวใหม่อะสร้างอาหารให้กับต้นใหม่นะ
เดี๋ยวนี้ต้องถามต้นกันว่าอันเนี้ย ทำไมมันถึง ลงเอยแบบนี้ต้น
ที่เห็นสภาพแบบนี้ใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่าการตอบสนองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบใบหรือทรงพุ่มเนี่ยมันก็สอดคล้องกับพวกระบบรากใช่ไหมครับที่เป็นคนส่งอาหารมาเลี้ยง เราจะเห็นได้ว่าทรงพุ่มเนี่ยซีกเนี่ยที่มียอดแห้งประปรายแล้วก็ใบไม่ได้สวยนักแล้วก็ไม่มากนัก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราก็จะมาจุดเริ่มต้นของสาเหตุว่า ซีกเนี่ยมันมีบาดแผลการเข้าทำลายของเชื้อราซึ่งอาจจะคิดเป็น 40% ของต้น ซึ่งสอดคล้องกับบริเวณนี้ที่ว่าทำไมถึงใบถึงไม่สวยงามแต่ว่าทำไมถึงการแตกยอดถึงการตอบสนองไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าท่อลำเลียงอ่ะมันมีการโดนทำลายไปแล้วครึ่งหนึ่งส่งผลให้ซีกเนี่ยเลยไม่มีความงามเท่าที่ควรจะเป็น
คราวนี้สาเหตุที่มันเกิดขึ้นมาต้นคิดว่ามันน่าจะมาจากอะไรต้นเนี้ย ต้นทุเรียนต้นเนี้ยทำไมมันถึงเกิดอาการป่วยขึ้นมาอย่างนี้ได้
ต้นนี้นะครับเราต้องสังเกตพื้นที่ครับพี่ยาม
ครับ
เราจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นค่อนข้างจะเป็นแอ่ง เป็นแอ่งน้ำขัง
ครับ
ใช่ครับเพราะเวลาเรารดน้ำเนี่ยรดน้ำหรือว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ย น้ำอาจจะมีการขังแล้วก็แช่ราก
ครับ
ทำให้รากเน่านี่บริเวณโคนครับผมบริเวณรากฝอย แล้วก็เกิดอาการลุกลามขึ้นไปจนถึง บริเวณโคนต้นแล้วก็ลามขึ้นต้นครับผม
ครับ อันนี้นี่ฤดูกาลที่ผ่านมานี่มีไว้ผลผลิตไหมเขาไว้ลูกไหม
ไว้ครับผม
ไว้เยอะไหม
ประมาณสัก30ประมาณ30 ถึง 40 ลูกครับ
เพราะนั้นคิดว่าลูกไม่น่าเยอะเกินไป
ไม่เยอะครับผม
แต่มันน่าจะมาจากสภาพแวดล้อมที่มันปลูกอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังราก
ใช่ครับ
ลักษณะโคกมันก็เตี้ยด้วยไงพี่ยาม การระบาย มันก็คือมันเป็นแอ่งอะตรงนี้เนาะแล้วรากต้นขนาดนี้รากมันก็มาแถวนี้แล้วแหละค่ะ นั้นก็ถูกขัง
อีกอย่างหนึ่งครับพี่ยามลักษณะของช่วงเวลาการแสดงของโรคอะครับ มันจะไม่แสดงตอนที่มีผลผลิต อันนี้คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าลักษณะการแสดงโรคอะ เราจะเห็นชัดก็ต่อเมื่อมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วเราถึงว่าจะเห็นว่าโรคเนี่ยมีลักษณะของแสดงอาการของน้ำฉ่ำเปลือกเน่า มอดเจาะจะมาช่วงหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งนั้นเลย
มันสัมพันธ์กับช่วงที่ความชื้นมันเริ่มขึ้นหรือเปล่าพี่ยาม แล้วก็เริ่มมีฝนคือฤดูกาลมันก็เกี่ยวข้องไงคะเพราะช่วงทุเรียนที่เราไว้ผลผลิตเนาะมันก็มาตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมคะซึ่งอากาศมันก็ร้อนมันก็แห้ง มันต่อเมษาพฤษภาเก็บเกี่ยวความชื้นมันก็ยังไม่สูงมาก มันก็ยังไม่ได้เอื้อต่อการแสดงออก
แล้วเรื่องของสายพันธุ์ทุเรียนเรื่องของการส่งอาหารจากรากเรื่องของกระบวนการของต้นไม้เป็นไงอาจารย์ที่อาจารย์เคยวิเคราะห์เรื่องของความสัมพันธ์ของการดูดอาหารจากรากความสัมพันธ์ของการเติบโตของต้น
คือเวลาที่ ทุเรียนมันเลี้ยงลูกอะค่ะพี่ยาม
ครับ
มันเลี้ยงลูก4 เดือนเนาะ
ครับ
แล้วในช่วงการเลี้ยงลูกเนี่ย60 วันแรกเนี่ยอาหารอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกหมายถึงว่าส่งมาลูกอะแต่พอมันโตขยายขนาดเต็มที่เนี่ยมันสร้างเนื้อแล้วเนี่ยมันเป่งพูเนาะอันนั้นอะมันคือต้องการอาหารเยอะมากต้องการพลังงานเยอะมากแล้วบางจังหวะก็อาจจะมีการ พัฒนาใบอ่อนชุดใหม่มาด้วยหลังจากนั้นแล้วอาหารส่วนใหญ่มันก็จะไปที่ลูก มันก็ดึงมาจากที่อื่นอะมาที่ลูกแทบจะหมดเลยพี่ยาม เขาก็เคยวัดน้ำตาลวัดแป้งในใบนะเขาวัดระหว่างต้นที่เลี้ยงลูกเยอะๆกับต้นที่ไว้ลูกน้อยๆเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าส่วนของรากเนี่ยปริมาณน้ำตาลกับแป้งที่สะสมอยู่ที่รากเนี่ยมันหายไปช่วงเลี้ยงลูกช่วงที่ไว้ลูกเลย พลังมันไปหมดเลยมันไปหาลูกหมดเลย
เพื่อนชาวสวนครับตรงนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดเราเอามาขยายความจากที่อาจารย์ลำแพนเล่าเนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดเราไว้ลูกมากเกินไปทุเรียนจะสูญเสียพลังงานไปกับการเลี้ยงลูกทำให้ภูมิคุ้มกันในการต้านทานโรคและแมลงของเขาต่ำลงเพราะนั้นมันก็จะเกิดอาการต้นโทรมได้ง่ายหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วครับ
มันก็สัมพันธ์กันรากก็อ่อนแอทีนี้เวลาที่เราเก็บผลผลิตใช่ไหมพี่ยามแนวทางที่เราฟื้นฟูเราก็ต้องฟื้นฟูระบบรากเพื่อที่จะให้มันพัฒนาเจริญเติบโตรากแล้วรากก็เป็นแหล่งของสร้างตัวไซโตไคนินซึ่งมันก็เคลื่อนที่ขึ้นต้นเพื่อที่จะไปแตกใบชุดใหม่ออกมาแตกใบแตกยอดอ่ะนะเพราะว่าไซโตไคนินมันส่งเสริมการเจริญเติบโตของยอด พอยอดมันมีการพัฒนามันก็เป็นแหล่งของการสร้างออกซิน ซึ่งออกซินก็จะเคลื่อนจากยอดลงมาที่ราก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของราก คือระบบต้นไม้อะฮอร์โมนมันก็ทำงานสัมพันธ์กัน มันไม่ใช่ว่าฮอร์โมนตัวเดียวจะทำงานจบแล้วก็ไปมันทำงานสัมพันธ์กันทั้งต้น
คราวนี้มาเชื่อมโยงกับที่ต้นบอกว่าตอนช่วงที่มันกำลังไว้ลูกมันไม่เป็นไรนะ ตอนนั้นรากมันอาจจะกำลังปล่อยอาหารให้ลูกอยู่เนาะ แล้วก็มาเจอกับสภาพพอเข้าหน้าฝนแล้วมาเจอกับรากก็ยังโตไม่เต็มที่ ปรากฏว่า ความชื้น น้ำท่วมรากอีกคราวนี้เลยเกิดอาการเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ คราวนี้ปกติ
มันอ่อนแอ
เวลาที่ต้นไปสำรวจอาการต้นจะสำรวจจากอะไรก่อนเวลาว่าเขาบอกเฮ้ยมันเป็นโรคหรือเปล่าเนี้ย
เวลาเราสำรวจอาการนะครับก็คือ อย่างแรกที่เราจะสังเกตเห็นได้เลยนี่คือเป็นสีของใบ
อันนี้มันชัดแล้ว
ตอนนี้มันก็ค่อนข้างชัด
สมมุติ
สีของใบเป็นยังไงหมองๆไม่สดใสหรือยังไง
ใช่ครับสีของใบเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าจากสีเขียวเข้มเนี่ยใบจะเริ่มหมอง เริ่มออกสีเหลืองสีเหลืองอ่อนๆแต่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าลักษณะสีแบบนี้เราจะเริ่มเห็นตั้งแต่ใบแก่ชุดในสุด ถ้าใบแก่ชุดในสุดแสดงว่าเราเห็นบริเวณไหนเนี่ยแสดงว่าระบบรากฝั่งนั้นเนี่ยเริ่มมีปัญหาน้ำเริ่มส่งมาเลี้ยงไม่พอให้เกิดอาการแบบถอดสีไม่สามารถสร้างคลอโรฟิลหรืออาหารเลี้ยงใบต่อได้ครับผม
ซึ่งระบบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มที่รากก็ได้ หรือมันอาจจะเริ่มที่ลำต้นก็ได้นะ นั่นแสดงว่าถ้าเราเห็นว่าใบมันหมองๆสีเริ่มเหมือนจะถอดแล้วเนี่ยนั่นแสดงว่าการลำเลียงธาตุอาหารมันเกิดขึ้นได้ไม่ดีการส่งอาหารลำเลียงสารอาหารในรูปน้ำตาลก็ไปได้ไม่ดีเพราะระบบท่อลำเลียงมันมีปัญหาไง
พอฟังนี้ปุ๊บมันมีคำศัพท์หนึ่งที่ชาวสวนชอบใช้กันการล้างท่อเดี๋ยวถามต้นหน่อย
ล้างท่อล้างท่อ
การล้างท่อคืออะไรต้นกรณีที่อาจารย์ลำแพนว่าเนี่ยขนส่งอาหารไม่ดีเนี่ย
การล้างท่อครับคือ
ศัพท์ชาวสวนศัพท์ชาวสวนเนาะ
ใช่ครับเป็นศัพท์ชาวสวนคือชาวสวนน่ะเข้าใจที่ว่าการล้างท่อคือการใช้ยาเชื้อราเนี่ยเพื่อให้พืชดูดกินเราใช้ราดบริเวณโคนหรือฉีดพ่นเพื่อให้พืชเนี่ยดูดกินแล้วเข้าไปล้างเชื้อราบริเวณท่อน้ำหรือท่อลำเลียงอาหาร เพื่อให้เชื้อราเนี่ยมันอ่อนแอหรือมันน้อยลง ครับผมอันนี้คือศัพท์ของการล้างท่อ
คราวนี้แนวทางในการล้างท่อที่ต้นไป ทำตามสวนต่างๆต้นทำยังไง
ในการล้างท่อครับก็คือมันจะมีในปัจจุบันก็จะมีการใช้สารเคมีการใช้สารกำจัดเชื้อราปัจจุบันเนี่ยจะมีที่แบบตอบสนองต่อการก่อโรคของพวกไฟทอปธอราพวกนี้ในปัจจุบันเนี่ยที่เขากำลังนิยมก็คือเป็นตัวโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์บวกเมทาแล็กซิลเพราะว่าเนื่องจากเมทาแล็กซิลเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้ในปริมาณมากถึงจะรักษาโรคอยู่แต่ว่าเนื่องปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการใช้เยอะแล้วก็มีการเชื้อดื้อยาบ้างเล็กน้อยจึงมีการบวกตัวโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์เข้ามามันเป็นตัวแบบช่วยส่งเสริม ให้ประสิทธิภาพเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็ล้างท่อลำเลียงได้ไวขึ้น
อืม
วิธีการใช้งาน
วิธีการใช้งานครับผมเราใช้ตัวโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์บวกเมทาแล็กซิลเนี่ยในอัตรา1กิโลต่อน้ำ500 ลิตร อาจจะราดหรือว่าฉีดพ่นที่บริเวณโคนต้นก็ได้
เห็นอาการแล้วถึงทำหรือว่ายังไง
แนะนำจริงคือจะเป็นช่วงหลังตัดลูกหรือช่วงที่ฟื้นต้น เพราะว่าชาวสวนเนี่ยจะมีวิธีการอย่างหนึ่งคือหลังตัดลูกเขาจะเรียกว่าการเรียกราก การเรียกรากล้างสารส่วนใหญ่ชาวสวนก็จะใช้ในช่วงเวลานั้นเลย ก็คือจะใช้ทีเดียวทั้งประหยัดต้นทุนและเวลา แล้วไม่ต้องกังวลว่าจะมาเกิดโรคทีหลัง ก็จะใช้พวกอาจจะเป็นพวกฮิวมิกหรือฟูวิกแล้วก็สารเรียกรากต่างๆ แล้วก็ผสมยาเชื้อราไปได้ในทีเดียว แล้วก็จัดการทีเดียวในระบบทีเดียว ไม่ต้องเปลืองต้นทุนแล้วก็เวลามากนัก
เดี๋ยวเรามาดูในแปลงกันบ้างดีกว่าครับว่าเราทำยังไงนะครับในแปลงเนี่ยเราสามารถจะใช้ตัวนาวิกซึ่งชื่อสามัญก็คือโปรพาโมคาไฮโดรคลอไรด์บวกกับเมทาแล็กซิล1 ลิตรผสมน้ำ 1,000 ลิตร แล้วเราอาจจะผสมกับฮิวมิกผงเข้มข้นที่มันละลายน้ำได้นะครับก็ใส่ฮิวมิกไปอีกประมาณ2 กิโลกรัมนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดใครจะใส่ปุ๋ยทางดินซึ่งต้องเป็นเกรดละลายน้ำได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยูเรียแคลเซียมไนเตรตโพแทสเซียมไนเตรตแมกนีเซียมไนเตรตซึ่งจะละลายน้ำได้เนี่ยก็สามารถจะผสมลงได้เพราะว่าปุ๋ยพวกนี้มีส่วนผสมของไนโตรเจนในรูปของยูเรียรูปของแอมโมเนียมรูปของไนเตรต ช่วยกระตุ้นการแตกรากแล้วก็มีฮิวมิกช่วยส่งเสริมการเกิดรากใหม่ด้วยทั้งหมดนี้เอามาผสมกันแล้วก็ราดโคนต้นต้นหนึ่งประมาณ20 ลิตรเพื่อใช้ในการป้องกันรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อรา แล้วก็ทำให้รากได้รับธาตุอาหารไปพร้อมๆกันครับ